Mastercard ประกาศเดินหน้าเต็มกำลังกับ Ripple เปลี่ยนจากช่วงทดลองสู่การใช้งานจริง ขยายศักยภาพการชำระเงินข้ามพรมแดนด้วยบล็อกเชน วันนี้เราจะมาต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ ว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่กำลังสร้างอะไรกันอยู่บนโลกบล็อกเชน โดยมี Ripple และ XRP เป็นศูนย์กลาง จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการโอนเงินอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างระบบการเงินใหม่ทั้งระบบเลย ตั้งแต่รากฐานไปจนถึงผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนที่สุด ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์ให้กำลังใจและกดติดตามช่อง Coin101 ด้วยนะ
ถูกต้องเลย สิ่งที่กำลังเห็นคือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของสถาบันการเงิน ที่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดลองอีกต่อไป แต่เป็นการผนวกเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าสู่แกนกลางของระบบการเงินโลกจริง ๆ ตั้งแต่ยักษ์ใหญ่อย่าง Mastercard ไปจนถึงการสร้างระบบนิเวศสำหรับสินทรัพย์ในโลกจริง และสัญญาณการยอมรับที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ
มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ชิ้นแรกเลย การประกาศของ Michael Miebach CEO ของ Mastercard ที่ยืนยันว่าจะเปลี่ยนสถานะความร่วมมือกับ Ripple จากแค่โครงการนำร่องเล็กๆ ไปสู่การใช้งานจริงเต็มรูปแบบ เป้าหมายคือ ปฏิรูปการเคลื่อนย้ายเงินทุนข้ามพรมแดน
ใช่ นี่มันเปลี่ยนวิธีคิดของผู้เล่นรายใหญ่ไปเลย ก่อนหน้านี้สถาบันการเงินส่วนใหญ่จะมองสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นของทดลอง หรือสินทรัพย์เก็งกำไร แต่การที่ Mastercard ประกาศแบบนี้ มันหมายความว่าเขากำลังผนวกรวมเทคโนโลยีนี้เข้ากับเครือข่ายหลักของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่แผนก R&D เล็ก ๆ อีกต่อไป
และหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือ stable coins
แน่นอน
น่าสนใจตรงนี้ เพราะ Miebach ถึงกับนิยาม stable coins ว่าเป็นเพียงอีกสกุลเงินหนึ่งบนเครือข่ายของ Mastercard การใช้คำพูดแบบนี้มันมีความหมายซ่อนอยู่ใช่ไหม
มีความหมายลึกซึ้งมาก มันคือการทำให้ stable coins กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา เทียบเท่ากับเงินดอลลาร์ เงินยูโรที่วิ่งอยู่บนเครือข่ายของเขาอยู่แล้ว พอมันถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน นั่นหมายความว่า Mastercard กำลังปูทางให้ stable coins กลายเป็นเครื่องมือมาตรฐานสำหรับการค้าหรือ B2B settlement ในอนาคตอันใกล้
แปลว่าภาพใหญ่กว่านั้นคือ Mastercard กำลังเดิมพันว่า ในอนาคตเงินสกุลต่างๆ ที่เราใช้กัน จะไม่ได้วิ่งบนระบบธนาคารแบบเดิมอย่างเดียว แต่วิ่งบนบล็อกเชนเป็นเรื่องปกติ นี่คือการปูทางให้ตัวเองไม่ตกขบวน
ถูกต้องที่สุด มันคือการเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้ตัวเองถูก disrupt และในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างรางรถไฟใหม่ๆ ให้กับระบบการเงินในอนาคตด้วย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวอีกชิ้นหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน คือการที่ Ripple Prime เข้าไปผนวกรวมกับ Hyperliquid
โอเค พอพูดถึง Ripple Prime กับ Hyperliquid นี่เรากำลังขยับจากเรื่องการจ่ายเงินธรรมดา ไปสู่โลกของการเงินที่ซับซ้อนขึ้นอย่างพวกตลาดอนุพันธ์แล้วใช่ไหม การรวมกันครั้งนี้มันจะเปิดประตูอะไรให้กับลูกค้าสถาบันของพวกเขา
ประตูบานใหญ่เลย เป้าหมายหลักคือการเชื่อมโลกการเงินดั้งเดิม หรือ TradFi เข้ากับโลกการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ DeFi ให้เป็นเนื้อเดียวกัน การรวมกันนี้จะทำให้ลูกค้าสถาบันของ Ripple Prime สามารถเข้าถึงสภาพคล่องของตลาดอนุพันธ์ที่อยู่บนบล็อกเชนได้โดยตรง หรือที่เรียกว่า On-chain Derivative Liquidity
เดี๋ยวก่อนคำว่า cross margining อาจจะฟังดูเทคนิคไปนิดนึง จริง ๆ แล้วมันคืออะไร ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อย
ได้เลย ลองนึกภาพแบบนี้ ปกติสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขาจะถือสินทรัพย์หลายประเภทมาก ทั้งหุ้น ตราสารหนี้ สกุลเงินต่างๆ แล้วตอนนี้ก็มีคริปโตด้วย ในระบบเดิมๆ เขาจะต้องวางเงินหลักประกันแยกกันสำหรับสินทรัพย์แต่ละประเภท ซึ่งมันทำให้เงินทุนก้อนใหญ่ถูกล็อกไว้เฉยๆ แต่ cross margining คือการอนุญาตให้เขาใช้สินทรัพย์ทุกอย่างที่เขามี มาค้ำประกันซึ่งกันและกันได้หมดเลยในพอร์ตเดียว
เหมือนกับการเอาตะกร้าทุกใบมารวมกันทำให้เงินทุนที่เขามีอยู่ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาลเลย
ใช่ สามารถทำธุรกรรมได้มากขึ้นด้วยเงินทุนเท่าเดิม
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย มันคือการปลดล็อกประสิทธิภาพของเงินทุนที่เคยถูกจำกัดด้วยโครงสร้างแบบเดิมๆ แล้วคำพูดที่ว่านี่คือ institutional endgame หรือพิมพ์เขียวสำหรับ institutional grade DeFi มันหมายความว่ายังไง
มันหมายความว่านี่คือภาพสุดท้ายที่สถาบันการเงินอยากจะเห็น คือระบบ DeFi ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ มีความปลอดภัย มีการกำกับดูแล แต่ยังคงประสิทธิภาพและความเร็วของบล็อกเชนเอาไว้ ไมเคิล เฮกกินส์ CEO ของ Ripple Prime บอกชัดเจนว่านี่คือการขยายตัวเชิงกลยุทธ์ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงสภาพคล่องและนวัตกรรมใหม่ๆ ให้ลูกค้าสถาบัน มันคือการสร้างระบบที่สามารถข้ามผ่านความล่าช้าของระบบธนาคารแบบเดิมๆ ได้เลย โดยใช้สินทรัพย์หลักอย่าง RLUSD และ XRP เป็นแกนกลางในการขับเคลื่อน
โอเค นั่นคือฝั่งของผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อน แล้วถ้ามองในมุมของสินทรัพย์ที่จับต้องได้ในโลกจริงล่ะ มันจะเข้ามาอยู่ในระบบใหม่นี้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมาก และนั่นก็พาเรามาที่อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ คือการที่เบฟาโตสเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อทางเทคนิคกับ XRPL เพื่อรองรับการใช้งานสินทรัพย์ในโลกจริง หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า RWA
190 ล้านล้านดอลลาร์ ตัวเลขมันใหญ่จนจินตนาการไม่ออกเลย พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า RWA ในที่นี้มันคืออะไรกันแน่
ง่ายที่สุดเลยคือ อสังหาริมทรัพย์ ลองนึกถึงตึกสักหลังหนึ่ง ปกติแล้วการซื้อขายมันยุ่งยากซับซ้อน และใช้เวลานานมาก ต้องผ่านตัวกลางมากมาย แต่ถ้าเราแปลงตึกนั้นให้กลายเป็นโทเค็นบน XRPL เราสามารถซื้อขายความเป็นเจ้าของตึกนั้น ได้เป็นเศษส่วนเล็กๆ แบบ Real Time เหมือนซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลย
หรืออาจจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลงานศิลปะทองคำ
ใช่ ทุกอย่างที่เคยอยู่นอกโลกดิจิทัล สามารถนำเข้ามาได้หมด นี่แหละคือสิ่งที่ปลดล็อกมูลค่ามหาศาลที่ว่า
และการเชื่อมต่อของเบฟ a โตสเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นแนวทางที่ชาญฉลาด
ความฉลาดของมันอยู่ที่วิธีการ แทนที่จะเข้าไปยุ่งหรือแก้ไขสถาปัตยกรรมหลักของ XRPL ซึ่งมันเสี่ยงและซับซ้อน Beatles เลือกที่จะสร้าง layer ของการปฏิบัติตามกฎระเบียบ หรือ Compliance Oriented Designs ขึ้นมาครอบอีกชั้นหนึ่ง โดยออกแบบให้เหมาะสมกับกฎหมายของแต่ละประเทศโดยเฉพาะเลย
วิธีนี้ทำให้สถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเข้มงวด สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากสภาพคล่องและประสิทธิภาพของ XRPL ได้อย่างสบายใจ
ถูกต้อง โดยที่ความเสี่ยงทางกฎหมายและการดำเนินงานของพวกเขาลดลงไปเยอะมาก
เข้าใจแล้ว มันเหมือนการสร้างสะพานที่แข็งแรงและปลอดภัยให้สถาบันเหล่านี้ข้ามมาสู่โลกบล็อกเชนได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดกฎระเบียบ ทีนี้เมื่อพูดถึงมูลค่าและการลงทุน มันก็มีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ คือกรณีของ Vivo Power ที่ขายหุ้น Ripple Labs ที่ตัวเองถืออยู่
ใช่ ตอนแรกที่คนเห็นข่าวนี้อาจจะคิดว่าเป็นการเทขายธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมาก นี่ไม่ใช่แค่การขาย แต่เป็นการปรับโครงสร้างเชิงกลยุทธ์เลย Vivo Power ขายหุ้นส่วนหนึ่งของ Ripple Labs ให้กับ K-Weather ซึ่งเป็นบริษัทจากเกาหลีใต้ และส่วนที่เหลือจะถูกซื้อโดย Lean Ventures แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่ Vivo Power ได้รับเป็นการตอบแทน
นั่นคือหุ้น 20%ใน K-Weather
ใช่เลย
แต่มันก็ดูแปลก ๆ ที่บริษัทพลังงานอย่าง Vivo Power ถือหุ้น Ripple อยู่ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทนอกวงการเทคโนโลยี
มันสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทนอกวงการเริ่มมองเห็นมูลค่าที่แท้จริงในโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่แล้ว การที่ Vivo Power ทำดีลแบบนี้ มันบอกเราสองอย่าง อย่างแรกคือ ตลาดมองว่าหุ้นของ Ripple มีมูลค่าสูงมาก จนสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์ได้ และอย่างที่สองคือมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในตลาดที่สำคัญอย่างเกาหลีใต้ และมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ บริษัทที่สนใจเข้ามาลงทุนใน Ripple Labs ก็มักจะถือครองเหรียญ XRP ควบคู่กันไปด้วยเสมอ
พอพูดถึงการถือครองของสถาบัน เราก็มีตัวเลขที่เป็นรูปธรรมมายืนยันด้วยใช่ไหม เกี่ยวกับ XRP ETF ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน 25
ใช่ ตัวเลขนี้ชัดเจนมาก หลังจาก ETF เปิดตัวไป จำนวน XRP ที่ถูกล็อกไว้โดยสถาบันเพิ่มขึ้นถึง 207%จากประมาณ 250 ล้านเหรียญ ขึ้นไปเป็น 768 ล้านเหรียญ ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนจนถึงกุมภาพันธ์ 2026
ตัวเลขนี้มันสวนทางกับความผันผวนของราคาในตลาดอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลย
ขยายความตรงนี้หน่อยที่ว่าสวนทางกันมันเป็นยังไง
คือถ้าเรามองแค่ราคา เราจะเห็นว่าในช่วงปลายปี 2024 ราคาเคยขึ้นไปสูงถึง 3.66 ดอลลาร์ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาที่ 1.44 ดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2026 ซึ่งถ้ามองเผินๆ อาจจะดูเหมือนตลาดกำลังซบเซา แต่พอเราไปดูเบื้องหลัง ดูพฤติกรรมของสถาบัน กลับกลายเป็นว่าพวกเขากำลังสะสมเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล
มันแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มและความเชื่อมั่นในระยะยาวที่แตกต่างจากนักลงทุนรายย่อยโดยสิ้นเชิง
พวกเขามองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปแล้ว ระหว่าง XRP กับ Ripple มันร้อนแรงมาก ๆ ตอนนั้นแทบไม่มีใครคิดว่า XRP จะรอดมาได้ด้วยซ้ำ การที่วันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องสถาบันการเงินระดับโลกนำไปใช้งานจริง มันเหมือนหนังคนละม้วนเลย
ชัยชนะในครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของ Ripple
แต่มันเป็นการสร้างบรรทัดฐานและความชัดเจนทางกฎหมายให้กับอุตสาหกรรมทั้งหมดในสหรัฐ และมุมมองของคุณคาร์โลก็ฉายภาพอนาคตของโลกที่เป็นแบบ multi-chain ที่จะไม่มี chain ใด chain หนึ่งครองตลาดทั้งหมด
แล้วการที่ XRP ผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ มันส่งผลยังไงกับภาพรวมของนวัตกรรมในวงกว้าง
มันเหมือนการปลดล็อกครั้งใหญ่ พอมีความชัดเจนทางกฎหมายเกิดขึ้น นักพัฒนาและสถาบันก็กล้าที่จะเข้ามาสร้างสิ่งใหม่ๆ บนเครือข่ายมากขึ้น มันบีบให้เกิดการแข่งขันและสร้างนวัตกรรมในวงกว้าง เพราะทุกคนรู้แล้วว่าขอบเขตของกฎหมายอยู่ตรงไหน
การที่ XRP ยืนหยัดอยู่ได้ กลายเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ ที่พิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีนี้สามารถอยู่รอดและเติบโตได้ แม้จะผ่านการตรวจสอบที่เข้มข้นที่สุดมาแล้ว
ถูกต้อง
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว เหมือนเรากำลังเห็นการประกอบร่างของระบบการเงินใหม่ ที่มีบล็อกเชนเป็นกระดูกสันหลังจริง ๆ ตั้งแต่การจ่ายเงินรายวันโดย Mastercard ตลาดอนุพันธ์โดย Ripple Prime การนำสินทรัพย์ในโลกจริงเข้ามาโดย Beatles ไปจนถึงความเชื่อมั่นของสถาบันที่สะท้อนผ่านตัวเลขของ ETFs
ใช่เลย ทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมด
มันไม่ใช่ข่าวที่เกิดขึ้นแบบแยกส่วนกันอีกต่อไปแล้ว
แต่ทุกชิ้นคือส่วนประกอบของภาพใหญ่ภาพเดียวกัน คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินสำหรับสถาบัน บนเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งกำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้
ถ้าเงินทุกสกุลและสินทรัพย์ทุกชิ้นในโลกสามารถเคลื่อนย้ายได้ทันทีบนบล็อกเชน
ระบบธนาคารแบบที่เราคุ้นเคย จะยังมีที่ยืนอยู่ตรงไหน
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน Coin101 เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ